นะครับก็สวัสดีนะครับเช้าวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับก็วันนี้เป็นวันหวยออกนะครับ เดี๋ยวเรากลับมารับชมกันต่อนะครับกับขั้นตอนในการที่เราจะผ่าเครื่องรถ HONDA SKY นะครับ ทีนี้ครูขออนุญาตอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าจริงๆเนี่ย ไอ้ตรงฝั่งฝาครอบห้องสายพานเนี่ยครูให้นักศึกษาเนี่ยรื้อไปตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ 14 กุมภาแล้วนะครับ แต่พอดีว่าช่วงบ่ายครูมีภารกิจต้องไปตรวจสุขภาพก็เลยไม่ได้ทำคลิปเอาไว้นะครับทีนี้เดี๋ยวครูมาเล่าเหตุการณ์ย้อนหลังให้ฟังนะครับว่า มันมีขั้นตอนอย่างไรนะครับ ในระหว่างที่รอเนี่ยนะครับครูสะดวกในการที่เราจะผ่าเครื่องเนี่ยนะครับครูก็ให้นักศึกษาเนี่ย เขาฝึกปฏิบัติงานนะครับทำความสะอาดดัมเบรกหน้านะครับดัมเบรกหน้าก็ปกติแค่มันสกปรกมันฝืดนะครับอุปกรณ์ส่วนควบถือว่าครบสมบูรณ์ แล้วก็วันพฤหัส ก็คือวันที่ 13 กุมภาครูก็ให้เขามา service ดัมเบรกหลัง ก็ถือว่าอุปกรณ์ส่วนควบสมบูรณ์แค่มันสกปรกฝืดเป็นสนิมบ้างเล็กน้อยนะครับ พอวันศุกร์นะครับ ครูก็ให้นักศึกษาเนี่ยฮะรอบเช้ารอบบ่ายเนี่ยมาทำการเปิดฝาครอบห้องสายพาน นะครับเพื่อจะได้ถอดอะไหล่ออกไปแล้วเราจะได้เตรียมตัวไปรื้อไปผ่าเครื่องนะฮะ ครูให้นักศึกษาเนี่ยเขามาจัดการถอดน็อตโดยรอบ ทีนี้พอถอดน็อตโดยรอบเสร็จเนี่ยนะครับมันก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า เวลาเราจะเปิดฝาครอบห้องสายพานเนี่ย นะโดยส่วนใหญ่ไอตัวขาสตาร์ทเนี่ยเราไม่ต้องถอดออก นะครับ แต่อาจจะมีบางยี่ห้อบางรุ่นถ้าเราจะเปิดฝาครอบห้องสายพานเนี่ยเราจะต้องถอดขาสตาร์ทออกซึ่งไอ้รถคันเนี้ยมันไม่มีสตาร์ทมันไม่มีมอเตอร์สตาร์ทนะครับสตาร์ทเท้าอย่างเดียว ทีนี้ครูก็บอกแล้วว่าครูก็ไม่ใช่ผู้ที่รู้ทุกเรื่องทำได้ทุกยี่ห้อทำได้ทุกรุ่น ไอ Honda Sky เนี่ยคือครูก็ไม่เคยรื้อมาก่อนครูก็บอกนักเรียนว่าไอขาสตาร์ทเนี่ยยังไม่ต้องไปถอดออกหรอกก็หลังจากถอดน็อตโดยรอบเสร็จก็ให้นักศึกษาเนี่ยเขาเปิดฝาครอบห้องสายพานออกก็ปรากฏว่า นักศึกษาเนี่ยเขาเปิดออกไม่ได้นะฮะครูบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวครูมาถอดเองถ้าเกิดเดี๋ยวมันมีอะไรมันหักครูจะรับผิดชอบเองนะครูก็มาดูครับ มันก็จะมีจุดเนี่ยที่ให้เราใช้ตอกใช้งัดเนี่ย1จุด2จุดนะครับ3จุด4จุด5จุด มีอยู่5จุดมันมี5จุดก็จริงนะครับแต่เราไม่สามารถไปงัดได้ทุกจุดนะครับเพราะว่ามันยังติดอุปกรณ์ส่วนควบอยู่ หลักๆก็คือครูว่างัดตรงจุดนี้ นะจุดนี้1จุดแล้วก็ใต้นี้1จุดนะฮะหลักๆก่อนที่วันนั้นครูงัด ก็ เป็น10นาทีนะกว่ามันจะออกนะฮะก็สันนิษฐานว่ามันติดสนิมแล้วก็มันจะมีปลอกสลักนะครูก็ค่อยแงะออกมา ทีนี้พอครูแงะฝานะแงะครูไม่ได้เอาไขควงไปจิ้มนะครับแล้วนะผิวหน้าสัมผัสระหว่างฝาครอบกับแข้งเป็นรอยนะเนี่ยคือแงะตรงจุดที่เขาให้งัดเนี่ยนะครับ ค่อยๆเคาะออกมา ครูก็ออกมาได้ประมาณสัก1เซนหรือ10มิลนะฮะ มันก็ไม่มีทีท่าว่ามันจะออกเลยแต่สังเกตเห็นว่านะครับไอตัวฝาครอบเนี่ยมันจะขยับขยับออกมาแต่แกนเนี่ยมันอยู่เฉยๆแกนสตาร์ทครูก็เลยบอกนักศึกษาบอกนักเรียนครูว่าถ้างั้นเนี่ยให้ถอดไอตัวนี้ออกไปนะฮะขาสตาร์ท ทีนี้พอถอดขาสตาร์ทออกไปมันก็ยังไม่ออกนะครับครูก็เลยเอาไม้เนี่ยมาเคาะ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  นะเคาะกระตุ้นเตือนนะครับทีนี้เดี๋ยวครูจะให้ดูที่พื้นนะครับวันนั้นที่ครูเคาะออกมา เนี่ย ท่านเห็นไหมฮะนี่ที่เคาะออกมานะครับแล้วมันร่วงมานะครับจากในฝาครอบห้องสายพานนะ ครูก็บอกนักเรียนว่ายังไม่ต้องกวาดทิ้งเดี๋ยวเก็บไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูให้เจ้าของได้เห็นก่อนนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไร ทีนี้พอเคาะออกมาเสร็จมันร่วงมาขนาดเนี้ยก็คือสันนิษฐานได้ว่ารถคันนี้ นะครับคงเคยมีน้ำท่วมขังน้ำมันเข้าไปขังอยู่ในนี้ แล้วก็ไม่ได้รีบไป service ไปล้างไปทำความสะอาดก็คือปล่อยทิ้งไว้จนชิ้นส่วนข้างในมันติดตาย เพราะวันนั้นให้มาดูนักเรียนก็บอกว่ามันน่าจะมีรอยน้ำท่วมมาเนี่ยประมาณนะข้อสันนิษฐานประมาณสักครึ่งคันได้ นะครับ แล้วก็อีกนิดนึงวันที่ ถอด service ดัมเบรกหลังมันต้องถอดท่อไอเสีย นะครับตอนนักศึกษาเขาถือท่อไปเนี่ยปรากฏว่าตอนเขาจับท่อเนี่ยมันมีน้ำไหลออกมาจากในท่อประมาณนะประมาณสักครึ่งลิตรได้ ก็จะสอดคล้องกับว่ารถคันนี้ต้องน้ำท่วมแล้วน้ำก็เข้าไปขังอยู่ในท่อ แล้วตรงนี้ด้วยเห็นไหมอย่างที่ครูบอกมานะครับก็สันนิษฐานประมาณนั้น หลังจากเอาตัวขาสตาร์ทออกนะฮะมันก็เพเยอออกมานะครับแต่มันก็ยังไม่ออกมาง่ายๆครูก็มาส่องดูก็ปรากฏว่า มันจะมีตัวกลไกอีกตัวหนึ่งเป็นเฟืองสตาร์ทอีกตัวหนึ่งนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าเฟืองสะพานกันละกันมันจะมีแกนเนี่ยติดอยู่กับฝาครอบอันนี้อีกทีหนึ่ง ทำไงครับดึงก็ดึงไม่ออกกลไกข้างในก็ต่อโยงกันยุบยับไปหมดเลยก็เลยต้องง้างหน่อยนึงแล้วก็เอาสเปรย์อเนกประสงค์เนี่ยเข้าไปฉีด พอไปฉีดปุ๊บทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันก็ไม่ออก นะไม่ออก ครูก็เลยบอกนักศึกษาว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยให้เอาคีมล็อกมาจับ แต่เราไม่ได้ไปจับตรงส่วนที่มันจะไปสัมผัสกับชิ้นส่วนอื่นนะครับ เวลาครูจะทำอะไรคือครูก็ต้องดูด้วยนะให้เขาจับเสร็จก็ให้เขาคีมล็อกทำลักษณะเนี้ยนี่คีมล็อกจับแล้วก็ทำไมครับ ขึ้นลงขึ้นลงประมาณสัก10 นาทีได้มันก็จะเริ่มขยับให้พอมันขยับให้เราก็ฉีดสเปรย์เข้าไปช่วยอีกหน่อยนึงแล้วก็ขยับจนกระทั่งมันหลวม นะฮะ พอ ไอตัวแกนของเฟืองสะพานมันหลวมตัวนี้เอาขาสตาร์ทออกไปเสร็จมันก็จะออกมาสภาพอย่างนี้ครับ นะฮะ อันนี้คือมันหลุดไปแล้วนะครับเนี่ยมันหลุดทีแรกมันติดอยู่ในนี้หมดเลยนะครับเนี่ยที่ส่วนติดอยู่ในนี้ เนี่ย นะฮะ ก็คือสรุปอย่างนี้ว่าไอ้คันเนี่ยถ้าเราจะถอดฝาครอบห้องสายพานออกเนี่ย เราจะต้องเอาตัวขาสตาร์ทออก ทีนี้พอเราขาสตาร์ทออกถ้าเครื่องยนต์ตัวเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในสภาพอย่างนี้ ไอ้แกนตัวเนี้ย มันก็จะสวมอยู่กับฝาครอบเนี่ยนะฮะมันจะสวมอยู่กับตรงจุดนี้ ส่วนรูนี้คือรูของแกนสตาร์ทรูนี้คือที่เสียบเฟืองสะพาน เนี่ยที่ว่ามันติดตายมันก็เลยดึงไม่ออกพอมันดึงไม่ออกปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันก็เลยไปดึงชิ้นส่วนอื่นเนี่ยจะให้ออกมาด้วยกันทั้งหมด นะฮะถึงแม้ว่าเราจะเอาตัวขาสตาร์ทออกไปแล้วก็ตามนะครับแต่มันออกไม่ได้เพราะมันติดตัวเนี้ย นั่นที่ครูบอกนะครับว่าพอมันง้างออกมาได้หน่อยนึงคือครูก็มาแงะเอาไฟฉายส่องเข้าไปดูโครงสร้างข้างในว่าโครงสร้างส่วนประกอบมันเป็นอย่างไรถึงได้รู้ว่า ไอตัวเฟืองสะพานตัวนี้ มันสวมเข้ากับฝาครอบห้องสายพานด้วย เลยต้องเอาสเปรย์อเนกประสงค์เนี่ยไปฉีดแต่ฉีดแล้วไม่ใช่ฉีดปุ๊บแล้วมันขยับออกนะครับฉีดแล้วมันก็ไม่ออกก็เลยเนี่ยต้องเอาคีมล็อกมาจับ แน่นอนนะสบายใจได้คือเราไม่ได้ไปจับตรงส่วนปลายที่มันสวมเข้ากับฝาครอบอยู่แล้ว นะเราจับตรงพื้นที่ที่ไม่มีการสัมผัสหรือเสียดสีกับชิ้นส่วนอื่น นะอย่างที่ครูอธิบายนะครับจับขยับขยับจนกระทั่งมันขยับได้นะนิดหน่อย แล้วถึงเคาะออกมาในสภาพอย่างนี้ นะฮะเพราะนั้นพอเห็นสภาพอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะสอดคล้องกันที่ครูบอกว่ารถคันนี้ น้ำมันเข้า นะหรือประมาณว่าน้ำมันท่วมเลยกันละกัน น้ำมันท่วมขังแล้วนะวันนั้นคือไม่ได้แก้ไขก็คือปล่อยทิ้งให้มันอยู่อย่างนั้นนะจนกระทั่งน้ำมันทำไมครับมันระเหยมันค่อยๆไหลออกไปเองเนี่ยแล้วก็เลยสภาพเป็นอย่างนี้ นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะมาลองดูนะครับว่าจะดึงออกไหมเนี่ยนะครับจะดึงออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ อันนี้คือเฟืองสตาร์ทแกนสตาร์ทจะมีแหวนอยู่นะครับนี่มีแหวนอยู่ตัวหนึ่ง สปริง โอเคนะ ส่วนตัวเนี้ยก็คือเฟืองสะพานเนี่ยนะฮะยังมีสปริงคล้องอยู่ นะถ้าอะไรนะถ้าเกิดว่าเป็นพวกตระกูลคลิกไอตัวนี้เราก็จะเรียกอะไรครับ อะไรนะลูกข่างสตาร์ทอะไรประมาณอย่างนั้นเนี่ย ที่ครูบอกตัวเนี้ยมันจะสวมเข้าอยู่อ่ะตัวนี้ นี่นะเข้ากับรูเนี่ย นะซึ่งวันนั้นนะที่มาคือมันติดตายเลยนะครับมัน ไม่ได้เนี่ยแล้วเราก็จับ เนี่ยขนาดนี้ยังฝืดเลยนะครับตรงจุดที่ครูให้นักเรียนเอาคีมล็อกไปจับคืออยู่ตรงนี้จับแล้วก็ขยับ โอเคนะส่วนประกอบข้างในจะมีประมาณนี้ข้างในไม่มีแหวนไม่มีอะไรละ มีตัวนี้อีกอันนี้ไม่รู้หักหรือหลุดอย่างไรนะครับหนึ่งตัวนะฮะเดี๋ยวครูเก็บไว้ก่อน ทีนี้พอครูเอาตัว ชุด กลไกสตาร์ทเท้าออกไปได้เสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะลองหมุนดูนะครับว่า เครื่องยนต์มันหมุนได้ครบรอบไหมมันยังติดขัดอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า หมุน ก็ ไม่ไปนะครับไม่ไปเนี่ยติดละ ทีนี้ก็จะเท่ากับว่ามีปัญหาอยู่ข้างในห้องเพลาข้อเหวี่ยงตามที่ครูสันนิษฐานนะครับว่า กระบอกสูบอาจจะมีบางส่วนที่ลูกสูบมันไม่ได้เคลื่อนที่มันมีน้ำไปขังอยู่แล้วมันเป็นสนิม พอถึงจังหวะที่ลูกสูบเนี่ยมันจะต้องเลื่อนลง ไอตัวลูกสูบกับกระบอกที่มันเป็นสนิมเนี่ย มันเลยไม่สามารถเคลื่อนที่ไปได้เพราะมันเกิดคราบสกปรกเกิดคราบสนิมอยู่ เนี่ยนะฮะชัดเจนนะครับก็อยากจะฝากไว้ว่า เวลา หน้าฝนเราขับรถลุยฝนลุยน้ำนะครับน้ำท่วมเนี่ย เวลามันมีปัญหาอะไรยังไงเนี่ยนะครับก็ให้รีบถอดชิ้นส่วนเนี่ยออกมาเป่าให้แห้งหรือทำความสะอาดถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยจะมีสภาพอย่างนี้ ทีนี้ก็ต้องไปลุ้นต่อว่ามันจะมีโครงสร้างอะไรเสียหายอีกไหมแล้วก็ ทางท่านอาจารย์เจ้าของรถเนี่ยท่านจะไปต่อหรือพออยู่แค่นี้ <laughs> ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Honda Sky ในการที่เราจะรื้อผ่าเครื่อง นะก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ